สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของไต้หวันดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับ ในวันนี้เองเนี่ยอยากจะพาทุกคนเนี่ยนะครับมารู้จักกับความรู้ทั่วไปแล้วกันนะครับที่เป็นความรู้ที่ปกติแล้วอ่ะเราอาจจะไม่ได้เข้ามาศึกษาตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมคิดว่ารู้ไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องราวของไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีนหรือเป็นประเทศกันแน่นะครับ เรานับกันยังไงนะครับผมและทำไมบางคนบอกว่าไต้หวันเป็นประเทศทำไมบางคนบอกว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะครับ เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้กับทุกคนฟังกัน โดยไต้หวันเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่านะครับชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือ Republic of China นะครับหรือว่า อาร์ โอ ซี ซึ่งทางจีนเองเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าจีนเนี่ยดำเนินนโยบาย One China Policy นะครับก็คือจีนหนึ่งเดียวนะครับผมไม่ได้มีจีนสองที่ก็คือไม่ได้มีไต้หวันและจีนนะครับมีจีนที่เดียวนะครับผมและไต้หวันก็เป็นส่วนหนึ่งของจีน ก็คือพูดง่ายๆว่าจีนเนี่ยบอกว่าไต้หวันน่ะเป็นส่วนหนึ่งของประเทศของเขา เท่ากับว่ามุมมองของจีนเนี่ยไต้หวันไม่ใช่ประเทศและไต้หวันอยู่ในประเทศจีนนะครับแต่หลายๆคนก็บอกว่าหุยแต่ข่าวช่วงนี้มันมาแรงมากเลยนะครับผมไต้หวันเนี่ยมันคือประเทศนะเว้ยมันมีแค่จีนนั่นแหละที่บอกว่าไต้หวันไม่ใช่ประเทศ แต่เป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่จะมีคนยอมรับไต้หวันเป็นประเทศเนี่ยบอกเลยว่ายากมากๆนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับผมทำไมกันล่ะครับเพราะจีนเนี่ยบอกแล้วว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนนะถ้าอยู่ไปยอมรับไต้หวันเนี่ยก็จะมีปัญหาแน่นอนนะครับกับการเทรดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะครับผมกับจีนเนี่ยใครจะไปอยากตัดเลยครับจีนเป็นโรงงานของโลกนะครับผมส่งออกของไปทั่วโลกถูกไหมการจะตัดจีนเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยแล้วถ้าเทียบกับไต้หวันนะผลประโยชน์มันต่างกันเยอะนะครับผมแล้วในมุมของประเทศอ่ะให้เราลองสวมหมวกเป็นแบบประเทศดูอ่ะเราก็ต้องทำให้ประเทศเนี่ยได้ผลประโยชน์เยอะที่สุดถูกปะนั่นนะครับผมทำให้ทุกคนเนี่ยเลือกจีนกันหมดเลยนะครับไม่มีใครเลือกไต้หวันเลยคนเลือกไต้หวันเนี่ยก็จะเป็นประเทศเล็กๆนะครับผมโดยส่วนใหญ่ประเทศใหญ่ๆทุกประเทศนะครับผมไม่มีใครยอมรับไต้หวันเป็นประเทศเลยครับประเทศที่ยอมรับไต้หวันมีใครกันบ้างนะครับผมมีหนึ่งเลยนะครับเบลิสนะครับยอมรับไต้หวันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ต่อจากนั้นเองมีกัวเตมาลานะครับผมยอมรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม จากนั้นเองมีเฮตินะครับผมยอมรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ต่อจากนั้นเองมีวาติกันนะครับยอมรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง จากนั้นมีฮอนดูรัสครับ หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็มีมาแชลไอแลนด์นะครับผมหรือว่าหมู่เกาะมาแชลเนี่ยนะครับยอมรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับแล้วก็มีนาอูรูนะครับผมนาอูรูเนี่ยนะครับยอมรับมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสอง นะครับผมแล้วก็ไม่ยอมรับไปช่วงหนึ่งก่อนจะกลับมายอมรับการมีอยู่ของไต้หวันในปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็ยาวมาจวบจนถึงปัจจุบันนี้เลยต่อจากนั้นเองนะครับผมมีปาเลานะครับยอมรับไต้หวันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีปารากวัยนะครับผมยอมรับมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เซนต์คิตแอนด์เนวิสนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เซนต์ลูเซีย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ไม่ยอมรับไปช่วงหนึ่งก่อนจะกลับมายอมรับอีกทีในช่วงปี สองพันเจ็ด นะครับผมแล้วก็ยาวมาจนถึงจวบจนปัจจุบันเลย ต่อจากนั้นเองก็จะมีเซนต์วินเซนต์แอนด์เกรนาดีนนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ยอมรับกันมานะครับตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันแล้วก็มีตูวาลูนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า อเมริกาเนี่ยเคยยอมรับไต้หวันนะครับผมมาเรื่อยๆเลยจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับก็ไม่ยอมรับอีกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในโลกนี้เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็มีไม่กี่ที่หรอกนะครับที่ยอมรับไต้หวันเป็นประเทศเป็นแบบประเทศออกมาเลยอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมต้องเลือกความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับจีนเนี่ยนะครับก็เลือกทางจีนซะมากกว่าเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ของโลกไงเป็นโรงงานของโลกมีอิทธิพลต่อโลกเยอะมากๆนะครับผมเวลาเราเลือกอะไรแบบนี้เนี่ยถ้าพูดกันในนามของประเทศนะไม่ได้อยู่ทีมไหนนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้มาฝ่ายทีมอเมริกาหรือว่าไม่ได้มาฝ่ายทีมจีนไม่ได้มาฝ่ายทีมรัสเซียอะไรเลยนะแค่มาเล่าความรู้ทั่วไปให้ฟังว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมแล้วก็มีกี่ประเทศที่ยอมรับไต้หวันกันบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าในมุมของประเทศอ่ะเราก็เลือกที่ที่มันให้ประโยชน์กับเราที่สุดอยู่แล้วนะครับผมเลือกวิธีให้ประชาชนในประเทศเนี่ยอยู่รอดนะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจในมุมนั้นด้วยก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูกันได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ความรู้ทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่เอามาฝากทุกคนกันนะครับให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพว่าโอเคโลกเนี่ยเป็นยังไงมากขึ้นค่อยๆศึกษากันไปพร้อมกันนะครับผมตัวของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะไปกว่าทุกคนมากหรอกเรื่องการเมืองระหว่างประเทศหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันซับซ้อนมากๆและมีในหลายแง่มุมมากๆผมเชื่อว่ามันไม่มีใครหรอกที่สามารถศึกษาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่ามันเปลี่ยนตลอดเวลาแล้วมันก็มีบริบทใหม่ๆมี feel ใหม่ๆขึ้นมาตลอดอะถูกไหมคนเราไม่สามารถไปรู้ทุกอย่างตรงนั้นได้อะเราก็ค่อยๆต่อภาพต่อจิ๊กซอว์กันไปนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นความรู้ทั่วไปให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกมากขึ้นกันละกันหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับหากท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ทีมไหนหรือว่าเชียร์ฝั่งไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เหมือนกันนะแต่ก็ขอให้ใช้คำสุภาพกันด้วยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับ